เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย กัมมุนาอกัมมุนาวัตติโลโก ต่อนะ จากมิตรในเรือน มาพบปะกับญาติโยมทุกวัน จนกว่าจะ เลิก <laughs> แต่ก็คงจะ เลิกไม่ได้ง่ายๆหรอก เพราะว่าอาตมาติดโยมซะแล้วไม่ใช่โยมติดอาตมา จะต้องมานั่งคุยให้โยมฟัง กัมมุนาวัตติโลโกต่อ เรื่องของกรรมนี่ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ว่า อดีตชาติเราทำอย่างไรมา เป็นอะไรมา แล้วก็จะมาส่งผลในปัจจุบัน ส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้ บางคนเกิดมามีรูปร่างผิวพรรณงดงามผ่องใส ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาทำอะไรมา จากทานศีลภาวนา อยู่ในอันที่อุดม แต่ก็ มันมีหลายมิตินะ อาตมาเชื่อว่ามันมีหลายมิติ ในชีวิตของเราในกรรมของเราที่ทำมาเนี่ย อธิบายให้ฟัง อย่างเช่น บางคนเกิดมาแล้ว ลำบากในเบื้องต้นเนี่ยนะ ในเบื้องต้นนี่ลำบากมาก พอเริ่ม เข้า กลางคน ก็จะเริ่มดีขึ้น แล้วก็ไปมีสุขในบั้นท้ายโธ่ <laughs> ไปมีสุขในตอนใกล้โรงและใกล้เข้าโรงแล้วเนี่ยนะโอ้ยตาย มันน่าจะมีสุขพรั่งพร้อมมาเลยแต่ก็เป็นไปไม่ได้เพราะ เราลิขิตของเราเอาไว้ บางคนเกิดมาพร้อมกับหน้าที่ ซึ่งทุกๆคนน่ะที่เกิดมาเนี่ยมีหน้าที่ของแต่ละคนนะอาตมาว่า อาตมาเชื่อว่าต้องมีหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละท่าน ที่ มีหน้าที่อะไร ก็ต้องดำเนินไปตามหน้าที่ของตัวเอง ไปฝืนลิขิตของตัวเองไม่ได้ ยิ่งฝืนยิ่งดิ้น ก็เหมือนกับรถติดหล่ม ยิ่งดิ้นยิ่งจม จนกว่าจะ เข้าร่องเข้ารอยเดิมของเรานั่นแหละนะ หมายถึงว่า เราเคยเป็นอะไรมาเราก็ต้องเป็นเช่นนั้น ยิ่งดิ้นยิ่งจมนี่หมายถึงว่าเราเดินผิดร่องผิดรอยยังไม่เข้า ยังไม่ถูกหน้าที่ยังไม่ถูกกรรมที่เราเคยทำมา นั่นคือกรรมในอดีต ใช้วิจารณญาณด้วยนะโยมนะใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วย เพราะว่า มันก็มาจาก เรื่องของ พุทธศาสนาทั้งนั้น เรื่องกรรมเก่า เรื่อง กรรมในปัจจุบันแล้วก็จะส่งผลไปในภพหน้าไปในเบื้องหน้า คือในอดีตส่งมาเรามาอย่างนี้แล้ว ในปัจจุบันเนี่ยเราจะทำอย่างไรต่อไป ให้เบื้องหน้าของเรานั้นดี นะ ภพหน้าของเรานั้นดีขึ้น ก็อยู่ไม่พ้น ใน ทานศีลภาวนา อยู่ในหลักธรรมของพระพุทธองค์ทั้งนั้นเลย นะ ที่เราจะ เป็นอย่างไรอย่างไรในเบื้องหน้าดูในปัจจุบันนี้ก็แล้วกัน ถ้ามันทำบุญทำทานรักษาศีล แน่นอน นะ สุคติอยู่เบื้องหน้าแล้ว สุคติอยู่เบื้องหน้าแล้ว แม้แต่เทวดานี่ก็เหมือนกันนะ ก่อนที่จะไปเป็นเทวดานี่ก็ ต้องอยู่ใน หลักธรรมของพระพุทธองค์นี่แหละ อยู่ในหลักธรรมของพระพุทธองค์จึงจะเป็นเทวดา เมื่อ เทวดาหมดอายุเสวยสุขหมดแล้ว เศษกรรมที่เราทำอยู่ที่เราเคยทำมา อาจจะพรุบ ลงไปโน่นนรกเลยก็ได้นะ มันพูดได้ไม่แจ่มแจ้งเท่าไหร่เพราะว่า เราก็ยังเห็นอยู่แค่ตาเนื้อนะ ยังไม่มีฌานมีญาณทิพย์อะไรที่จะ ให้รู้ถึงเรื่องราวแจ่มแจ้ง เรื่องของเทวดาเรื่องของสัตว์นรก เรื่องของ มนุษย์โลกเนี่ย เราไม่สามารถที่จะแจ่มแจ้งได้ เพราะว่าเรายังไม่มีฌานไม่มีญาณพิเศษอะไร ในภพภูมิในโลกมนุษย์เรานี่แหละ ซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่นี่แหละนะ บางทีเดินไปเนี่ยไปชนผีเข้าก็มี เราไม่รู้ตัว แต่ผีหรือว่าจิตวิญญาณเหล่านั้นเขามันเป็นร่างโปร่งใสอ่ะ เป็นร่างโปร่ง ไม่มีขันธ์ห้า เป็นแต่เพียงดวงจิตเราก็เดินผ่านเดินทะลุไปได้เฉยๆแล้วเขาเหล่านั้นก็เดินสามารถเดินผ่านเดินทะลุได้ เป็นบางพวกนะเป็นบางพวก เดินผ่านเดินทะลุได้ ถ้าเดินผ่านเดินทะลุไม่ได้ เราก็ เหมือนอย่างก็ แต่ คือพลังอำนาจของเขามันไม่พอ อย่างเรื่องพญานาคเนี่ย คนเขาก็พิสูจน์กัน ทำไมเรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่ พระภิกษุที่ ทรงฌานทำสมาธิจน สามารถมองเห็นแล้วเนี่ย มีความเมตตาไม่เป็นอันตรายต่อพญานาคแน่เขาก็ปรากฏกาย ให้เราเห็น ให้ท่านนั้นเห็นได้เพราะว่าไม่มีอันตรายต่อเขา เขาก็สามารถทำให้เห็น แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศล ของเขาไปตามเรื่องนะ เรื่องเล่าที่ เขาเล่ามาให้เราฟังเนี่ยจาก บุรพาจารย์ ที่เห็นหลายๆครั้ง อันดับแรกก็หลวงปู่มั่นหลวงปู่ชอบหลวงปู่ดุล นะ ที่ท่านเห็น ปัจจุบันนี้ก็ยังมีพระที่เห็นอยู่ก็มีนะก็มีอยู่ แต่ว่า เราธรรมดาธรรมดาอย่างเราเนี่ยมองไม่เห็นหรอก มองไม่สามารถที่จะมองเห็น เขาเหล่านั้นได้ จนบางคนไม่เชื่อ จนบางคนไม่เชื่อ ก็เรื่องของเขาเขาไม่เชื่อก็เรื่องของเขา เพราะว่าเขาไม่ได้ประสบเอง แต่ถ้าคนที่ประสบเองเห็นเอง ไปพูดอย่างไรเขาก็เชื่อเพราะว่าเขาเห็นเองประสบเองเนี่ยอย่างบางวัดเนี่ย ที่ดูใน YouTube ของเรานี่แหละ อย่างบางวัดนี่ก็ พญานาคมาบอกให้สร้าง รูปเหมือนพญานาค โอ้มากมายนะอย่าง วัดภูผาม่านนี่ก็ ไปดูประวัติเอาเองก็แล้วกันนะไปดูประวัติเอาเองก็แล้วกันวัดภูผาม่านที่จังหวัดบุรีรัมย์นะ หลวงพ่อแดงซึ่ง ท่านก็มีหน้าที่อย่างนั้นนะ <laughs> ท่านมีหน้าที่ที่จะต้องทำอย่างนั้นนะก็ไปดูเอา ไปศึกษาเอาก็แล้วกันนะ แต่ไม่ได้ว่าชักชวนให้งมงายหรือว่า เชื่อในสิ่งเหล่านี้ทั้งปวงแต่ว่า เราปฏิเสธไม่ได้อย่างอาตมานี่ปฏิเสธไม่ได้เลยไม่ปฏิเสธหรอกนะเพราะว่า เขามีหน้าที่ของเขาอย่างนั้น กรรมส่งมาให้เป็นเช่นนั้น และในกรรมเบื้องโอ10 นาทีเลยวันนี้เอางั้นขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร